เออ เออ ลืม
หมันแหละ นี่สองตัวโอ้ดิ้นดาวๆอยู่ ใส่ผัก
มันบ่มีบ่
ทักทายสบายดีพี่น้องบ่สุขุทุกคนเนาะ เข้าสู่ช่องสมัยคือเก่าทุกคนเลยเว้ากัน จากปากกระแข้งแน่เนาะถึงว่าล่มทุกคนยามมื้อเช้า ก็บ่ได้ว่าเช้าปานใดแหละมาก็บ่ได้สิเข้า10โมงทุกคนถึงว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่เนาะอยู่บ้านเฮา ถึงว่ามื้อนี้มาหน้าเนาะถึงว่าสิมาสอนปลาอยู่หนองทุกคนเลย มาลุ้นนำกันว่าสิได้ปลาหยังถึงว่าน้ำมันก็บ่หลายปานใดมากันสองคนคือเก่ากับทีมงานเพิ่นเนาะ นี่ สิเอาแยงทุกคนเลย นี่เดี๋ยวสิมาเบิ่งสิเอาแยงได้เดี๋ยวมาสอนอยู่ในหนองเฮานี่ โอ้ขาดจำพอเราบอกว่ามันขาดได้แล้ววะสิได้ห้อยเอาแล้วนี่ แยงก็จะขาดทุกคนเลยนะ จังว่า สิบ่ได้บ่ปลาซิวกับกุ้งทุกคนเลยไปเบิ่งนำกันเนาะสิเป็นจังไดทุกคนมานหรือบ่มานไปเบิ่งนำกันบัดนี้ ให้ทีมงานเพิ่น หยิบแยงซะก่อนเดี๋ยวว่าแยงมันขาด มาเบิ่งหลังจากที่ จอดรถจอดหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย เช็คของก่อนตอนสิลงต้องเช็คก่อนเลยมันขาดบ่อนใดบ่ขาดบ่อนใดเนาะ จังสิได้ฮู้ทุกคนเลย ตัวนี้แหละตัวเฮาสิได้กิน ทำสิได้ก็ได้ในนี้ทำบ่ได้ก็บ่ได้ในนี้ ซึ่งว่า ลงไปเฮาบ่ฮู้ว่ามันขาดบ่อนใดแล้วสอนไปก็บ่ได้คือเก่าแล้วทุกคนเลยมันออกนี่เห็นแล้วฮูหนึ่ง สิลงสอนปลาทุกคนเลยอยู่หนอง หนองเฮาก็ได้ น้ำก็บ่ได้หลายดอกเนาะถึงว่ามาฮอด อันนี้จะเป็นหน้าเฮาเองทุกคนเลย น้ำก็บ่หลายปานใด เป็นไดขาดบ่อนใด
นั่นแหละ
อันเดียวบ่
อืม
เดียว ตายโลดบัด หูใหญ่บ่
เนาะ
บ่เอาตัวใหญ่
บ่แปดเดี๋ยว
บ่ปานใดดอกคำนั้นนะ ตัวใหญ่ก็พอได้อยู่ส่ำนี้เออเห็นแล้ว เห็นบ่ฮะ
อืม
นี่
อืม
ต้องเอาหยังเอามาหยิบไว้วะ ตอกก็ได้นะทางหลังตัวน่ะ นี่ตอกตัวมัดมันน่ะตัวนั่งแล้วตอก
นี่ดอกเสือก
เออเอาเสือกห้อยก็ได้ เพราะว่ามีเสือกเอาเสือกห้อยแล้วดี อ่ะเดี๋ยวสิมาเลาะเบิ่งสวนทุกคนเลย สิมาบ่ได้มาก็หลายมื้อแหละ ซึ่งว่าหมากพงหมากพริกก็พอเป็นอยู่ได้ แม่เฮาปลูกไว้เนาะสวนอยู่ในนาทุกคนเลย นี่ พวกพงพวกผัก หัวจึงกงหัวจังไข่เนาะ มะละกอได้หรือว่าหมากหุ่งอะไรเนาะนี่ โอ้เห็นแต่ขวัญมันคนหลักบ่วะ แล้วก็กกงกกกล้วยเนาะหลายอย่าง ในสวนนี่น้อยนี่ทุกคนเลย เอ้า เฮาก็สิลงน้องพุ่นแหละให้ทีมงานเพิ่นนั่นหยิบอันนี้ก่อนทุกคนเลยหมาทุกคนเลย มีน้อยเนาะ โอ้พางมันเน่าช่ำหมาก อันนี้เขาห้องพางมันหมากมันสิเป็นน้ำๆออกมาทุกคนเลย ถ้าพางมันนี่สีแบบเกลี้ยงๆนี่ สีแบบเกลี้ยงๆพางมันกินกับแจ่วเนาะ สมหมูแดงโอ้ยคุย น้ำลายแตกโซะโซะ เอ้าพ้อกันอยู่น้องทุกคนบาดนี้พ้อหลายอย่างห่างเนาะ พอยืดยาวสาวไปก็บ่ได้ไปพ้อกันอยู่ น้องทุกคนบาดนี้ หลังจากทีมงานห้อยเงียงแล้วทุกคนไปแล้วบาดนี้ลงน้องก่อน เตรียมของใส่ก่อนทุกคนเลย อ๋อตัวแดดยังกระดอกกระเดี่ยแท้ สิได้อยู่บ่ อ่ะได้บ่ได้เบิ่งน้ำกันได้บาดนี้ นี่น้องเฮาก็ได้เห็นบ่ ตื้นๆหนึ่ง นี่แหละคือน้องเฮาทุกคนเลย เดี๋ยวถ่ายทางนี้แหละให้มันเนี่ยปลาซิว นั่นน่ะตัวสิบ่ได้บ่
เอาบ่ได้จักเทื่อจั่งใด
เอาได้จักเทื่อใดเนาะ ปลาซิวมีอยู่ทุกคนเลยปลาซิวฮะ
ว่า โกนว่ายามปลาดุกเขา
จังหวะ
ก็โกนหยังนะ
เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้แล้วก็เฮาสิไปฮื้อสลามขึ้นหน่อยหนึ่งบ่ซั่นก็บ่พอฮื้อก็ได้เดี๋ยวเฮาก็สิสอนไปเลย เอ้าเดี๋ยวสอนกันทุกคนบาดนี้
บ่ได้จักเทื่อจั่งใด
ขึ้นแค่นั้น แก้มันโต หอมมันเลย
นี่เลยเตะปาก
ฮะ
เตะปาก
นี่นะ
ความใหญ่
เอา มันเป็นหอมนี่ โอ้ตายแล้วเนี่ย เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเบิ่งปลาเออนี่เดี๋ยว ปลาเนาะเว้ย เนาะมันหลายเลย
มันติดเข้ามาแล้วมันติดเข้ามา
บุกเขาบ่ นี่ เป็นอยู่รอบนี้ อยู่บนเกาะ คอยเก็บไปทีละหน่อยแล้วครับ เอาตอนนี้ก็ หลังจากที่สอนขึ้นมานี่ทุกคน มันจะเข้าแย่งมาได้ทุกคนเลยบาซิลนี่ก็พอได้อยู่นี่เนาะ ต้องเห็ดโอโซอยู่อ่ะเดี๋ยวเก็บก่อนวันนี้ แล้วก็ลงไปทางหน้าได้ไปหาเราหมดอ่ะ สอนหลายเราได้ ไปถึง ต้องดักมันแบบนี้เนาะ นี่น้อง ระวังสอนโต๊ะมาแล้วมันลง เอาตอนนี้กา สอนมารอบสองคนเลยหมันแหละ นี่สองตัวโอ้ดินดาวอยู่ โอ้ เอาถึงว่าหมันอีกแล้วมือนี่คนสองตัวเนาะ แล้วก็ที่สอนอีกจักเบิ่งจักประมาณ3-4รอบเลยทุกคนเลยบ่ฮู้ว่าสิได้จำใด เอาถ้าลุ้นกันต่อไปบัดนี้เนาะทุกคนหลังจากที่เฮาขึ้นมาหาปลาแล้วเนาะ เอาเงียงสอนก็ได้อยู่ทุกคนเลย ปลาใหญ่3ตัวแล้วก็มีกุ้งมีปลาซิวเนาะเดี๋ยวเฮาสิก้อยปลาซิวแล้วก็สิซอยซีนปลาใหญ่ใส่น้ำทุกคนเลย ไปเดี๋ยวไปตักน้ำก่อนเนาะถึงว่าน้ำมาล้างมายังนี่แหละถึงว่า มีส่งมีสางอยู่ได้ทุกคนเลยหาก็ได้ไปเดี๋ยวตักน้ำก่อนทุกคนบัดนี้เนาะ ກ້ອຍແຊບໆ. ມາບາດນີ້ ປຸງກ່ອນໄດ໋ ວ່າເກືອຊະເນາະ ກິນດຽວແຊບໆ ມື້ນີ້.
ພໍແລ້ວ ເຄັມແລ້ວ.
ຢ້ານເຄັມບໍ່? ເຄັມບໍ່ເລາະເດ້ເນາະ. ເຄັມກໍຄືຈາງ ຈາງກໍຄືເຄັມ. ເຂົ້າຂົ້ວເຮົາ
พอดีคักพกไปทงไว้ป่าจำพก
สิ่งที่สำคัญบาดนี่ ว่า
บ่เต้นเนาะ กุ้งบ่เต้นนะ
กุ้งนะ ใส่ผักลงบาด
กุ้งเต้นว่ะ
หมูเต็ดนะมันแต่หึงแหละ
<laughs>
ปกติมันจะเป็นกุ้งเต้นนะ
อืม
ส่วนผักก้อยบัวลายไปเลยมัน แล้ว ได้ของเก็บเอาน้ำเฮียก็ได้ กินผู้เดียวเนาะ ก้อยผักกับก้อยกุ้งมา
เดี๋ยวฮอดบ่อันนั้น
โอ้ย
เป็นไร
หมูมีมาชม
ร้อนอยู่ไหนอะบ่มีบ่
มาทุกคนบาดนี้หลังจากที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วแล้วเนาะซึ่งว่าก็ปิ้งปลากระซุกใหม่ๆเลยกี่ฮ้อนๆเลยนี่ มีปิ้งปลาแหน่แจ่วเนาะก้อยกุ้งนี่ทุกคน ซึ่งว่าได้หลายอยู่แต่ว่าทีมงานเพิ่นบ่กินนำเนาะเฮาเลยแบบว่าก้อยเอากินซำหนึ่งผู้เดียวเฮานี่นะ มีก้อยกุ้งผักเนาะผักหญ้าขา หุ่นเฮานี่แหละอยู่ในสวนเฮานี่แหละมาลงมือได้บัดนี้ กินกินกิน ลองดูแจ่วเฮานี่ เอารู้จะคำนี่ปลาก็เอาดูเพิ่นบ่กินสุกอะไรเพิ่นบ่กินสุกแบบเพิ่นบ่กินดิบทุกคนเลย
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
มาได้ทุกคนบาดนี่เบิ่งบ่ลองหยังหลายสิลองก้อยกุ้งเนาะ ซึ่งว่าลองกินต้มจนสิเป็นอื่นเพื่อสิ่งนี้คิดอยากมาแต่ดนล่ะก้อยกุ้งนี่เบิ่ง ว่าหลายอย่าห่างเนาะ เอามา ลองก้อยกุ้งก่อนทุกคนเลยมื้อนี้ คิดอยากแต่โดนแหละ โอ้คำใหญ่ๆด้วยเนาะ นี่ทุกคน มาบาทนี่ อยากกระโดนละ พริก ครับ นะเขากินข้าวกับคนบาทมาเด้อคุยกับคนเนาะ กินข้าวน้ำกันรอบเที่ยงนี่ อาหารเป็นบ้าน คำเดียวรู้เรื่องเอง ปิดน้ำกระโดดใช่ไหม กินปลา
บ่ทำนี้ว่าอาหารบ้านเฮาว่า แซ่บ
มันก็จะมีแหละอาหารบ้านเฮา เอาพริกง่ายเผ็ดแท้ กัดคำเดียว เปิดกุ้งพี่น้องเอ้ย มือเม็ดน้อยฮะเอามาหน่อยทุกคนเลย ได้อาหารหลายบาท เอา ทำยังไง ตัว มือเปลี่ยนบรรยากาศคนไม่ได้ลงหวยมือ มาน้องมันเนี่ย มันแซ่บแท้ เมื่อได้เอามิดน้อยมาหน่อยแบบ โอ้อาหารเกิดทุกคนเลย เมื่อได้เอามิดน้อยไป อาหารหนึ่งก็ปานไหน มื่อนี้เอามิดน้อยมาอันเดียว อันเดียวป่ะติ๊บหนึ่ง อาหารมาหลายอย่างไป เอาหลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะทุกคนเลยซึ่งว่าทีมงานก็สิได้กลับแล้วได้บัดนี้ ซึ่งว่าอิ่มแล้วแหละ นี่ปลาที่เหลือก็ได้ทุกคนเลย นี่เป็นปลาใหญ่ตัวหนึ่งเนาะกับพวกปลาซิวกุ้งก็มีอยู่ได้ถ้าแม่นก้อยก็ยังอีกได้ถ้วยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อันนี้จะเอาเมื่อกินแรงตัวนี้ อ่ะแล้วก็สิได้กลับแล้วทุกคนเลยสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้ได้บัดนี้ อิ่มคักอลีมันนี่ก็ได้พอโต เอาพ้อกันคลิปหน้าทุกคนบัดนี้